แม่มากินลูกชิ้น
แจกน้ำแดง
แม่มากินลูกชิ้นซอยข่อยแหน่ ข่อยซื้อ 20 บาทกินก็บ่เบิด เอา มากินซอยแหน่ อัน ขอปลาแหน่
ปลาหยัง
ปลาทอด
เขาทอดไปคือบ่ไปเอา
อยากซุมบ่ทันทอดไว้ถ้าไปอ่อมไปต้ม
อ๋อ ปลาขาวมีอ่อมกลางมันบ่คะ
เอา เขาสิจ้ำน้ำบ่ดอก อ่อมจ้ำน้ำก็ได้
โอ้ย
เอา อุ้ยหยัง
ฟังเสียงโวย
กินแล้วบ่เข้า สิไปเบิ่งหลานเดินแบบบ่มื้ออื่น
ไป
เออ คุณแม่แตน ช่วงนี้ก็สิย่างไปย่าง
หน้านอนถึงเอ็นหน้าเราก็ไปพุ่น แม่ก็ไปพุ่น หน้าก็ได้ตัว
ไปแม่นตรงแรงเหรอ
เขาก็จะไปแต่มื้อแลงล่ะ หัวหน้าก็จะไปนอนพุ่น เขาเริ่มบ่ายแม่นบ่
เรานอนนี่
บ่
แล้วเฮ็ดเวียกบ่แล้ว
ก็ย่างในห้างนี่
ย่างเดินแบบพร้อม
น้องทันมันก็เดินแบบด้วยล่ะจ้ะน้อง
ช่วงนี้แม่ยายแตนก็เดินแบบเพื่อกัน ย่างดุ ย่างจากครัวนี้ไปครัวนั้น ย่างครัวนั้นมาครัวนี้ สลับไปสลับมา ซุมไหนตำ
จักย่างดูบ่ดู หลงสนเจ้าของล้ม เด้ บับลง มื้อหนึ่งของงาพระเกษตรว่ามันบ่มีผู้ใดเห็นที่ใดบุ ข่อยบันยองนำคนจะไปหยัง
เออ ติแม่ ย่างย่างดูหลาย
บ่ย่างแต่ย่างปานนี้เขาก็ว่า
อย่าย่างดูหลาย
โอ๊ย อันว่าให้แม่ยายแตน
ว่าแม่ยายแตนได้อล่ะ
ปาด ห้องสูทเขาเจ้า
ผู้ใดสิกล้าว่าให้ที่แม่
แต่ย่างปานนี้เขาก็ว่าย่างอยู่นี่อ่ะ
ออกกำลังกายขาติ
จ้า ออกแต่เลิก
จะไปเบิ่งหลานเดินแบบมื้ออื่น เขาเริ่มจักโมง บ่ายโมง เที่ยง จะไปเดินนำหลาน แต่งตัวงามเด้อ
บอยก็สิใส่ชุดนี้
แล้วก็ใส่งามๆ ให้มันตัวเนาะ
ไผสิแจก
แจก
แจกรูปอัน
นั่นนั่นนั่น
สองลังนี้
แนวพัดแหม
อ๋อ บ่เป็นแนวพัด นี่เป็นป้าย
เออ อันนั้นเป็นป้าย แต่คันนี่ แต่ว่าอันนี้นี่เป็นแนวพัดนี่ อันเก่าคือของหัวหน้าข่อยเคยได้อยู่แบบนี้ อยู่เฮียนก็มีอันหนึ่ง แต่ว่าเป็นรูปหัวหน้า
เออ มันมีหลายอยู่ว่า
ใส่เบิ่งกันน่ะ เอ้า คือหน้าคือเจ้าแท้แม่
มันเกิดเพราะนั่นกับปากก็คือข่อย
ใส่บ่ ใส่บ่กันน่ะ เอามา เอาเฮ็ด
เฮ็ดหน้าหักกันนะนี่ สั่งได้บ่ดี
บ่ได้แท้ บ่ได้แพ้ฝาแฝด มันก็ไม่เฮ็ดเตียนตัวนี้
หยิบเอาโลดเด้อแม่เอ้ย ปลานั่นหยิบเอาโลด
หยิบเอาโลดเด้อแม่ ระวังก้างเด้อแม่เด้อ
ยำเลยก้าง มันมีวิตามินหลาย กินปลาน้อย มันว่าอย่ากินปลาใหญ่ มันบ่ดี
มันแพง
มันแพง